สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็มีลำโพงเก่าๆนะครับ ที่เสียแล้วนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะครับ เอามาทำที่วางอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำที่วางอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เครื่องกีนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ดีกว่าทิ้งนะครับ อันดับแรกนะครับ งัดนะครับ เอาแม่เหล็กตัวนี้ออกมานะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับผม ก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ นี่เลย เนี่ยนะครับ ก็ใช้เหล็กแบนนะครับ ดัดนะครับ ให้เข้าทรงนะครับ ตามที่ต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาติดไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โดยที่ไม่ต้องเจาะสกรูยึดนะครับ ก็แน่นเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เพื่อต้องการเอาตัวบัดกรีนะครับใหญ่เข้าไปเก็บไว้นะครับ แบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับผม เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ